รายการนี้จัดทำขึ้นเพื่อความบันเทิง มิได้มีเจตนา หรือสนับสนุนให้เล่นการพนันที่ผิดกฎหมาย โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม
สวัสดีครับ กลับมาเจอกับรายการล่าท้าหวย Special กันอีกเช่นเคยนะครับ เนื่องจากสถานการณ์โควิด -19 ที่ยังอยู่ในไทยทำให้เราไม่สามารถออกไปถ่ายทำรายการได้ แต่เพื่อแฟนๆรายการแล้ว เรายังมีสกู๊ปล่าท้าหวยแบบต่อเนื่อง เพื่อเลขเด็ดเลขโดนให้แฟนๆได้ลุ้นกันอย่างแน่นอนครับสำหรับวันนี้เราจะมานำเสนอเคล็ดลับง่ายๆ 5 อย่าง เพื่อเสริมดวงด้านโชคลาภการซื้อหวย ซื้อลอตเตอรี่ รับรองว่าต้องมีถูกรางวัลกันบ้างล่ะครับ เริ่มด้วยเคล็ดลับง่ายๆกันก่อนเลยครับ เชื่อว่าทุกๆคนจะต้องใช้กระเป๋าสตางค์กันทั้งนั้น แน่นอนครับ ในกระเป๋าสตางค์ย่อมมีเงินถูกไหมครับ ถ้าอยากให้เงินเข้ากระเป๋าเยอะๆ ให้หาสติกเกอร์รูปแบงค์พันเป็นปึกๆ และนำมาแปะด้านในของกระเป๋าสตางค์ เท่านี้ก็จะเรียกเงินรวมถึงดวงการเสี่ยงโชค ก็จะเพิ่มมากขึ้นด้วยครับ ถ้าซื้อหวยซื้อลอตเตอรี่มา ก็นำมาเก็บไว้ในกระเป๋าสตางค์ใบนี้ ถูกรางวัลแน่นอนครับ ต่อมาที่เคล็ดลับที่ 2 กันเลยครับ ใครเคยไปซื้อของในร้านสะดวกซื้อแล้วได้เงินทอนมาเป็นเหรียญ50 สตางค์กันบ้างครับ รับรองว่าต้องเคยทุกคนอยู่แล้ว แล้วไม่ค่อยได้นำไปใช้ประโยชน์อะไรกัน เคล็ดลับเสริมดวงเสี่ยงโชคอันนี้ เราจะใช้เหรียญ50 สตางค์จำนวน 99 บาท หรือเท่ากับจำนวนเหรียญ50 สตางค์ทั้งหมด 198 เหรียญครับ พอเราได้เหรียญ50 สตางค์จำนวน 99 บาทครบแล้ว ให้เรามาใส่ถุงสีแดง และนำไปใส่ในถังข้าวสารที่เราหุงทานกันทุกวันนะครับ รับรองว่าเคล็ดลับนี้จะถูกหวยรวยเบอร์ เงินไหลมาเทมาแน่นอนครับ และเคล็ดลับที่ 3 หากระดิ่งสีทองครับจำนวน 9 อัน ไปแขวนไว้หน้าประตูบ้าน หรือห้องที่เราทำงานก็ได้ครับ เสียงกระดิ่งจะเรียกโชคลาภซื้อหวยเป็นต้องถูก เน้นสำคัญที่จำนวนกระดิ่งครับ จะต้องครบ 9 อัน ไม่ขาดไม่เกิน เคล็ดลับที่ 4 สติกเกอร์รูปทองคำนำมาติดที่สมาร์ทโฟน หรือโทรศัพท์มือถือครับ ง่ายๆครับ แค่หารูปทองคำแท่งมาติดแถวลำโพงของโทรศัพท์มือถือ ติดต่อประสานงานเรื่องการเงิน ซื้อหวย เสี่ยงโชครับทรัพย์แน่นอนครับ เคล็ดลับนี้หมอดูดังๆในเมืองไทยทำแทบจะทุกคนครับ สุดท้าย เคล็ดลับที่ 5 เลขบัตร ATM หลายๆ คนจะต้องเคยตั้งรหัส ATM ใหม่กันแน่นอนครับ และเราสามารถเปลี่ยนเลขไปตามที่ต้องการได้ เลขรหัสที่นำพาโชคลาภดวงถูกหวยรวยเบอร์นั้นต้องมีเลข 2 4 5 6 และ 9 ครับ ลำดับการวางเลขจะวางอย่างไรก็ได้นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ 2 4 5 6 และ 9 ครับ รับรองดวงหวยรับโชคขึ้นแน่นอนครับ เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเคล็ดลับง่ายๆ 5 อย่างเพิ่มเสริมดวงโชคลาภหรือการเสี่ยงโชคต่างๆ หรือใครมีเคล็ดลับดีๆ มาคอมเมนต์บอกกันได้นะครับ ยิ่งถ้าถูกลอตเตอรี่ถูกหวย ต้องมาคอมเมนต์บอกกันนะครับ และฝากกดไลค์กดแชร์ กดติดตามกด Subscribe กันไว้ด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดการรับชมคลิปล่าท้าหวยในคลิปหน้านะครับ สุดท้ายนี้ขอให้ท่านผู้ชมดูแลสุขภาพในช่วงโควิด -19 อย่าลืมจองคิวฉีดวัคซีนกันด้วยนะครับ ส่วนใครที่ฉีดวัคซีนแล้ว ก็ต้องรักษาวินัยทางอนามัยกันด้วยนะครับ สวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลา ล้างมือด้วยเจลแอลกอฮอล์บ่อยๆ และไม่ไปในสถานที่เสี่ยง ไม่เดินทางข้ามจังหวัดโดยไม่จำเป็น สำหรับวันนี้ สวัสดีครับ